สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นคิวของชาวธาตุดินนะคะ วันนี้เราจะดินน้ำลมไฟกันเลยนะคะ ธาตุดินมาก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ N H O I N A หน่อยแน่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานความรักของชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณได้พลังงานจากไพ่มาทั้งหมด สาม ใบแล้วนะคะ ใบแรกนะคะ adaptability นะคะ เป็นช่วงเวลาของความรักที่คุณกับคนรักเนี่ยกำลังพยายามปรับตัวเข้าหากันนะคะ กำลังมีการปรับจูน ปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือปรับเรื่องราวของ นิสัยใจคอนะคะ พฤติกรรมอะไรบางอย่างเข้าหากันนะคะ เพราะเหมือนกับว่า คุณกำลังต้องการให้ ความรักของคุณน่ะ growth นะคะ มันเจริญเติบโต มันพัฒนาไปได้เห็นไหมคะ มือ มือคู่นี้นะคะ ยกหัวใจขึ้นมาประคองหัวใจกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่เคยยอมกันมาก่อนหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงเวลานี้นะคะ คุณเห็นคุณค่าของความรู้สึก เห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ จนพร้อมที่จะยอมปรับตัวเข้าหากันก็ได้ environment นะคะ บางคน อาจารย์รู้สึกว่า ความรักของชาวธาตุดินนะคะ บางคนเป็นรักทางไกลนะคะ แล้วคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องของเวลาด้วยก็ได้นะคะ สภาพแวดล้อม สภาพภูมิอากาศ หรือตัวคุณเองนะคะ มีการเดินทางไกลไปอยู่อีกซีกโลกหนึ่งแล้วต้องปรับตัวเข้าหากันมากๆเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะแตกต่างทั้งเรื่อง ภาษานะคะ สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนะคะ environment ตรงนี้นะ หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ แต่อาจจะเป็นครอบครัวของคนที่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนากันก็ได้ แล้วก็ต้องปรับตัวนะคะ อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานแล้วต้องปรับตัวให้เข้ากับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ต้องมีการปรับตัวอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ หรือเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆก็ได้นะตรงนี้นะคะ มีการปรับตัวร่วมกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณก่อนนะคะ ความรู้สึกของคุณ ในช่วงเวลาของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว้าว หนึ่งถ้วยคุณรักเขามากจริงๆนะคะ ตกหลุมรักหรือเปล่า หรือว่าเป็นรักแรกพบนะคะ ตรงนี้เป็นไม่ได้ระบุสถานะนะคะ อาจจะโสดมีคู่ โอ๊ย คุณได้หนึ่งดาบแล้วก็หนึ่งถ้วย เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของคนโสดก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือคนที่กำลังเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันก็ได้ มีไพ่ของสิบดาบ โอ้ หรือคนที่เพิ่งกลับมาคืนดีกันใหม่ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ สิบดาบ หนึ่งถ้วย แล้วก็หนึ่งดาบ อืม อาจจะเป็นไปได้นะคะ ว่าคุณสองคนน่ะเป็นแฟนกัน แล้วก็มีเรื่องปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เพิ่งจะทะเลาะ เพิ่งจะงอนกันไปแต่แล้วนะคะ ด้วยความรักที่มันยังมีต่อกันอยู่นะคะ ทำให้ตัดสินใจที่จะกลับมานะคะ กลับมาปรับตัวเข้าหากันด้วยความรักตรงนี้ หรือเป็นพลังงานของคนรักเก่าที่หวนคืนกลับมาก็ได้นะคะ สิบดาบจบไปแล้ว แต่ยังรักกันอยู่ แล้วเขากลับเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณก็เย็นลง คุณก็พร้อมนะคะ ที่จะปรับตัวเข้าหากันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบ สิบดาบนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ จบจากความเข้าใจกันผิดๆนะคะ หรือจากการงอนกัน จากความไม่เข้าใจกัน หรือเรื่องปัญหาอะไรบางอย่างที่ ที่มัน ที่มันได้เข้ามาสะสางนะคะ ดูสิ นกตัวนี้คือนกฟีนิกซ์นะคะ ที่เขา ยอมกระโดดลงไปในกองไฟนะคะ ยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้ได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะนั้นตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ หลังจากที่เข้าใจกันผิดหรืออาจจะ เลิกลาหรือห่างหายกันไป หรือว่าเป็นความรักที่ ใครคนใดคนหนึ่งที่จากกันไปนานแสนนานเราได้กลับมาพบกันได้มาเจอกันมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะคะ อ่ะอันนี้คือความรู้สึกของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณให้โอกาสคุณให้อภัยนะคะ ขอดูพลังของเขาหน่อยสิ ขอดูพลังงานของเขานะคะ Chariot โอ้โห คนไกลมากๆนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆนะคะ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมเลยนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ ต่างกันมาก มีพลังงานของชาวธาตุ ไฟเข้ามาด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้า หรือราชาไม้เท้าของคุณนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวมากนะคะ เป็นทั้งราชินีราชาไม้เท้า เป็นทั้งเอ่อชาริออต เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีความเอาแต่ใจตัวเองนะ ตรงนี้นะคะ หรือเป็นคนที่บ้างานนะคะ แล้วก็อาจจะเคยทอดทิ้งไม่ได้เหลียวแลในความรักระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่าเนี่ย ห้าเหรียญน่ะนะคะ เหมือนกับตอนนี้เขากลับมาเป็นฝ่ายร้องขอความรักซะเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายที่เขาทิ้งคุณไปนะ เขาเหมือนกับ ห้าเหรียญกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาขอความเห็นใจ อืม อ่ะ ไหนดูซิว่าแล้วทางคุณจะเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ อุ้ยทำไมคุณได้แต่ไพ่ของการเริ่มต้นคะ แปลกมากเลยนะ ทั้งๆที่มันอยู่กันกระจัดกระจายมากแต่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> Angel Number นะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เอ้ย อาจารย์รู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะคะ ปกติไม่เคยได้เยอะขนาดนี้นะคะ เหลือหนึ่งเหรียญ ถ้าหนึ่งเหรียญออกนี่แบบ โอ้โห ราชินีไม้เท้าจริงด้วยนะคะ พลังงานฝั่งเขา มีไพ่ของสามเหรียญ โอ้โห เหมือนกับว่าตัวคุณกับตัวเขานะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ความรู้สึกที่คุณมีกับเขาอะนะคะ ยังรักเขามากมายนะคะ หรือว่าหนึ่งถ้วย เขาเป็นรักครั้งแรกของคุณหรือเปล่านะคะ ซึ่งไม่ว่าจะห่างหายจากกันไปนานแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะทะเลาะกันใหญ่โตสักแค่ไหน แต่คุณก็เหมือนกับโกรธเขาไม่ลง เกลียดเขาไม่ลงอะนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะนั้น เขายังอยู่ในใจของคุณเสมอเลยนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเขากลับมาหรือเขากลับมาง้อขอคืนดีหนึ่งไม้เท้า ยังไงคุณก็ใจอ่อนกับเขาอยู่ดี เห็นไหมคะ เออ เหมือนเขากลับมาขอโอกาสใหม่ แล้วก็มันความเป็นไปได้ด้วยนะคะ เขาอาจจะกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับว่า เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของคุณมากขึ้นนะคะ ความเป็นสามเหรียญตรงนี้ อืม อาจารย์ขอขยายสิแล้วเพราะอะไรนะคะ คุณถึงให้โอกาสเขา เพราะอะไร มีไพ่ของราชาดาบ หรือเขาเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ สิบถ้วย โอ้โห เหมือนคนคนนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็มีมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุดินเหมือนกับตัวคุณเองอะนะคะ เหมือนคุณเคยมีสัญญาอะไรผูกพันกันมากนะคะ อาจจะสัญญาว่าจะได้มั่นหมายแต่งงานกัน หรือเคยแต่งงานเป็นคู่กันมาแล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่เข้าใจกัน แล้วก็บล็อกกันหรือห่างหายจากกันไปนะคะ หรือว่าแยกบ้านกันอยู่ แยกห้องนอนกันอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้เหมือนกับคุณรู้สึกว่า เขากลับมาโฟกัสนะคะ ราชาดาบแล้วก็สิบถ้วย โฟกัสกับความรักของคุณกับเขานะคะ หรือเขากลับมาขอโอกาสเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในการมั่นหมายนะคะ แต่งงานกับคุณอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะ เหมือนเขากลับมาเพื่อเพื่อทำตามสัญญา เพื่อทวงสัญญาอะไรบางอย่างจากคุณนะคะ แล้วมันเป็นสัญญาของการเป็น คอมมิตเมนต์ การมีความรักนะคะ รักนิรันดร์ ความรักที่พร้อมที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป อืม เหมือนเขาจริงจังมากนะ ตรงนี้นะคะ คุณก็เลยให้โอกาสเขานะคะ อ่า โอเค ขยายความแล้วได้มาอย่างนี้นะคะ ขอดูฝั่งของเขาต่อสิ อันนี้เราจะอารมณ์แบบว่ามา แบทเทิลกันนะคะ <laughs> เอาเลย สี่ถ้วย แล้วก็เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่หกเหรียญ อืม หรือว่าที่ผ่านมาคุณสองคนน่ะนะคะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรหลายอย่าง หรือบางทีอาจจะรวมถึงเรื่อง เศรษฐกิจการเงินในครอบครัวของคุณด้วยก็ได้นะคะ แต่คุณสองคนเนี่ยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีความผูกพันนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือ ถึงแม้ว่าอาจจะเคยมีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกัน แต่เขายังมีความผูกพัน ยังมีความรู้สึกที่แบบมั่นคงต่อคุณมากๆนะ แล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับมีความฝังใจอะไรบางอย่างกับความรักครั้งนี้นะคะ มันเหมือนกับ มัน unfinished business แต่ถ้าเขาไม่ได้ไปต่อคุณน่ะ เหมือนกับชีวิตของเขาเนี่ย มัน มันมีอะไรที่สำคัญบางอย่างแล้วหัก มันขาดหายไปนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หกเหรียญ เขาก็เลยเห็นไหมคะ ห้าเหรียญหกเหรียญ คือไพ่ของการขอโอกาสหมดเลยนะ ตรงนี้นะคะ นะ ห้าเหรียญร้องขอความเห็นใจ หกเหรียญนะคะ กลับมาอยากให้เห็นคุณค่านะคะ อยากให้จับมือเดินไปต่อด้วยกันนะคะ ให้โอกาสกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ชาวธาตุดิน เขางองอเข้ามาอ่อนกับคุณขนาดนี้แล้ว <laughs> นะคะ ขอดูต่อซิจะยังไง ฝั่งของคุณนะคะ โอ้ย ทำไมคุณจะไม่ให้โอกาสเขาล่ะ ก็คุณรอเขามาตลอดนะคะ บางคนอาจจะฟอร์มจัดรอเขามาง้อ หรือบางคนอาจจะแยกย้ายจากกันไปสิบดาบ แต่คุณอาจจะไม่เคยมีใครเลยก็ได้นะคะ ความรู้สึกของคุณที่คุณมีต่อเขามันเป็นความมั่นคงมากๆ ไม่สามารถที่จะไป รักใครได้อีกเห็นไหมหนึ่งถ้วยอะนะคะ อาจจะเป็นรักแรกของกันและกันเป็นความรักที่ฝังใจ แล้วก็เป็นความรักที่ รอคอยเขามานานแสนนานแล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไม่นาน บางคนก็อาจจะนานนะตรงนี้ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โอ้โห <laughs> Hermit นะคะ คุณรอเขาด้วยอารมณ์แบบว่า ตั้งใจทำงาน ตั้งใจ เรียนศึกษา บางคนรอจนเรียนจบด็อกเตอร์นะคะ อาจจะรักกันตั้งแต่สมัยปริญญาตรีรอจนเรียนจบด็อกเตอร์เสร็จหรือเปล่า นะคะ แต่คุณเป็นคนโสดที่เหมือนกับ เอาจริงถ้าเขาไม่กลับมานะ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นโสดเป็นม่ายที่แบบว่าสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะ เพราะว่าไพ่ของฤาษีตรงเนี้ยนะคะ ดูสิ จะอ่านหนังสือก็ยังแบบว่า อ่านแบบผ่อนคลายอะนะคะ อ่านในอ่างน้ำ <laughs> นะคะ ว่าสายตายาวขนาดนี้เลยเหรอ เป็นอาจารย์อาจารย์มองไม่เห็นแล้วนะ <laughs> อืม นะคะ เห็นไหม ลันลาชีวิตให้กับ หาความสุขให้กับชีวิตของตัวเองได้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ชาวธาตุดินเนี่ย แต่คุณก็แบบ เหมือนกับคุณยังมีความเชื่อมั่นหรือเซนส์ของคุณมันบอกว่าคุณต้องรอเขานะคะ คุณกับเขาเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันหรือเปล่า โอ้ เป็นพลังงานเจ้าธาตุไฟจริงๆนะ ตรงนี้นะคะ ราชาไม้เท้าเห็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นราชินีไม้เท้า คุณเป็นคนที่ขยันอดทนนะคะ ซื่อสัตย์กับความรัก เขาก็คือราชาไม้เท้าของคุณนั่นเองนะ ตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ เพราะนั้นเรื่องราวความรักของชาวธาตุดินในช่วงหลังเดือนกันยายนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ความรักครั้งเก่าย้อนกลับมา หรือเป็นความรักของคนที่เพิ่งเจอกันนะคะ คนโสดที่โสดมายาวนานมากนะคะ Hanged Man นะคะ แล้วก็ Hermit โสดมายาวนานมาก รอคอยความรักนะคะ เพราะคุณเหมือนกับมีความรู้สึกว่าคุณต้องรอใครสักคนหนึ่ง คุณมีคู่นะคะ หนึ่งถ้วย คู่ที่คุณอธิษฐานขอ คู่ที่คุณรอคอยเขามาตลอดก็ได้นะคะ นั้นที่ผ่านมามันอาจจะมีใครที่เข้ามาจีบคุณมากมาย แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เหมือนคุณต้องรอใครสักคนหนึ่ง คุณก็เลยโสดมานานมากๆ แล้วเมื่อคุณได้เจอกับเขาอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ เหมือนเป็นพรหมลิขิตเลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบ มั่นใจมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา อย่างที่คุณไม่เคยให้โอกาสใครมาก่อนก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์อ่านดวงโดยรวมเพราะนั้นจะแปลนะคะ แปลลักษณะที่เป็นคนโสดก็ได้ หรือเป็นคนมีคู่ ที่คนรักเก่าของคุณได้ย้อนกลับคืนมา แล้วคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะ เอา อะไรหล่น ว้าว The Star นะคะ โอ้ยแบบ หล่นมาแบบ จริงจังมากเลยนะคะ เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ The Star เขารู้สึกว่าคุณคือ คนที่เขาอธิษฐานขอนะคะ ให้ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขามากๆนะคะ เขาอยากไปต่อด้วยกันกับคุณนะคะ กลับมาครั้งนี้เขามั่นใจมากๆนะว่าเขาจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยครองรักกันยืนยาวต่อไปอะนะคะ ไม่อยากปล่อยมือจากกันอีกแล้ว ไม่อยากให้พลัดพรากจากกันไปไหนอีกแล้วนะคะ โอ้ย คุณได้สามเหรียญตรงนี้ แล้วเขาก็ สามเหรียญตรงนี้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนคู่นะคะ ที่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ สร้างธุรกิจอะไรด้วยกันนะคะ เป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิต เป็นทั้งหุ้นส่วนธุรกิจ หรือว่าแบบ พอกลับมารักกันครั้งนี้ หรือได้เจอกันครั้งนี้ มันไม่อยากแยกจากกันไม่ไหน <laughs> ไปไหนนะคะ ว่าจะเหน่อไปไหนเนี่ย งง <laughs> ไม่อยากห่างหายจากกันไปแล้ว อาจจะทำธุรกิจอะไรเล็กๆร่วมกันนะคะ เปิดร้านกาแฟอยู่ด้วยกัน อีกคนนึงชงกาแฟ อีกคนนึงอาจจะแบบว่าปลูกแคคตัส หรือทำอะไรขายควบคู่ไปกับการทำร้านกาแฟก็ได้นะคะ อารมณ์แบบเนี้ย แบบทำธุรกิจแล้วอยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้มากๆ เพราะว่าฝั่งคุณก็มีสามเหรียญ ฝั่งเขาก็มีสามเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวธาตุดินในช่วงของเดือนกันยายนจะรู้สึกว่าเป็นพลังงานของความรักที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะคะ ปิดท้ายกันด้วยไพ่ Oracle นะคะ ชุดนี้ โอ้โห Go the distance นะคะ จะรู้สึกว่ากลับมาครั้งนี้คุณพร้อมแล้วที่จะไปสู่เป้าหมายนะคะ ที่ สูงขึ้นกว่าเดิม เป้าหมายที่ไกลขึ้นกว่าเดิมนะคะ ระหว่างคุณทั้งสองคนน่ะนะคะ หรืออยู่ด้วยกันยาวๆไปจนชั่วชีวิตเลยก็ได้ New Life เป็นการกลับมาแล้วแบบว่ามันเป็นการสร้างความสุขให้กับชีวิตของกันและกันนะคะ จะรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถ้าเกิดเป็นคู่ที่อาจจะเคย เป็นแฟนกันแล้ว แต่งงานกันแล้วนะคะ เหมือนคุณรู้แล้วแหละว่าไอ้สิ่งเดิมๆที่มันมันเคยเป็นปัญหาของคุณสองคนเนี่ย มันควรจะจบไปสักทีหนึ่งนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ กลับมาไม่พูดถึงอดีตแล้วนะคะ กลับมานะคะ มองถึงอนาคต Go the distance ตรงนี้นะคะ แล้วก็สร้างชีวิตใหม่ที่แบบว่า มีความสุขนะคะ มีความเข้าใจกันร่วมกันนะคะ New Life หรือถ้าคุณเป็นคนโสด อาจารย์รู้สึกว่า อาจจะเป็นคนโสดที่ได้คู่ทางไกล แล้วก็แบบไปมีชีวิตใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่มีคู่ก็อาจจะมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ ไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ ไปอยู่ต่างประเทศไกลๆนะ ไปมีชีวิตใหม่ด้วยกันแล้วแบบว่า มันเป็นชีวิตที่ ที่เหมือนแบบมันเหนือความคาดหมาย เหนือความคาดฝันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะไปไกล โอ้โห คุณได้ไพ่สามเหรียญแล้วก็จบด้วยไพ่ของ Co-Create นะคะ จะรู้สึกว่าคุณเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วความคิดมันไปด้วยกันได้นะคะ มันช่วยกันสร้างงานอะไรบางอย่าง ธุรกิจอะไรบางอย่างที่ มันลงตัวมากๆนะคะ แล้วคุณก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปต่อด้วยกันนะ เห็นไหม สามเหรียญตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ อาจารย์เอาสามเหรียญตรงนี้ให้ แล้วก็สามเหรียญตรงนี้นะคะ พร้อมที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ กับการเป็นคู่นะคะ การเปิดธุรกิจร่วมกัน การสร้าง อะไรบางอย่างไว้ให้ลูกให้หลานของคุณร่วมกันนะคะ เป็นความมั่นคงทางฐานะความเป็นอยู่นะ แล้วก็เหมือนกับคุณแฮปปี้นะคะ หลังจากที่เคลียร์ปัญหาอะไรเก่าๆแล้วนะคะ หรือว่าคนใหม่ก็ปรับตัวเข้าหากันแล้วนะคะ คุณได้ adaptability ตรงนี้นะคะ ปรับตัวเข้าใจกันรู้ เอ่อ รู้ใจกันมากๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อด้วยกันกับชีวิตที่คุณน่ะได้วางแผนกันไว้ต่อไปนะคะ ชาวธาตุดินนะ ช่วงกันยายนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับความรักของคุณเนี่ยได้เรียนรู้ความผิดพลาดนะคะ แล้ว มันเป็นความฉลาดทางอารมณ์ที่คุณสองคนเนี่ยปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือว่าคนใหม่ คนโสดได้เจอคนใหม่ที่ ที่แบบว่ามีความแตกต่างกัน แต่ว่าพร้อมแล้วนะคะ ที่จะปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือมีคอมมิตเมนต์ร่วมกันนะคะ พลังงานขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ชาวธาตุดินนะ ตรงนี้ ดีใจกับชาวธาตุดินด้วยนะคะ ขอให้เป็นความรักดีๆ เป็นพลังงานของคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ